บรรยากาศยามแลงครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่าน อยู่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อเนาะครับเนาะ เอ่อสูบน้ำใส่เขา หูสูบว่ามันสีคล้ายๆแน่ครับผมเขามันยืดขึ้นยืดขึ้นแต่ฝนบ่ตกกระซามมันนะครับผม โอ้ ถือว่าโอเคครับผมพี่น้อง บ่น้องสิพาไปเบิ่งเลยตัวนี้อยู่นี่ครับผม ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับผมมองที่สูบใส่พอดีได้ตัวอย่างก็เลยมาสูบใส่แปลงนี้ครับ นี่ครับผมแปลงอยู่ ตรงข้ามสวนไผ่ครับผม อ่าแต่ก่อนเป็นทุเรียนน้ำครับผมทุเรียนเทศอ่าเนาะครับพี่น้อง เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละครับผม ต้องดัดแปลงครับผม ก่อนที่จะมาเป็นสวนเกษตร พอเพียงบนแผ่นดินพ่อต้องล้มลุกคลุกคลานเท่าไหร่ครับผม สูบน้ำครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป ครับ สูบน้ำซะครับผม อยู่ดีมีแห้งถูกผูกันเนาะครับเนาะพี่น้อง วานเขาวานหนามกันถึงยังเนาะครับผมบ่าวน้องก็จัดการ จัดการอะไรครับผม บอกพอข้าวหรอกครับผมพี่น้องเดี๋ยวสิพาขี่รถไปเบิ้งครับผม มองทีพ่อน้อง ได้วานข้าววานน้ำไว้นะครับเนาะ ครับผมพี่น้องเนาะบ่าวน้องกับพาเบิ้งมองทีสูบน้ำใส่ครับผมหยาบ่มีเปอร์เซ็นต์เลยครับผม ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ หรือ ที่ไม่ ได้ลงมือทำ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่าน การลองผิดลองถูกครับผมลงมือทำครับผม วันนี้ต้องดีกว่าวันพรุ่งนี้ครับผม แต่ก่อนนี่ก็เฮ็ดนาอยู่แปลงเดียวแล้วเนาะพี่น้องทุกผู้กันครับผมก็ถือว่าโอเคครับผม ทำนาอยู่แปลงเดียวสวยอยู่แปลงเดียว ปีนี้งามแห้งครับผม อ่า บรรยากาศก็สวยงามมากพี่น้อง ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป ทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรคคือว่าล่ะครับพี่น้อง เห็นบอกข่าวครับสวยตามกาลเวลา ไม่มีอุปสรรคใดมาขวางกั้น หากเรา พยายามและมุ่งมั่นที่จะทำ ครับผมเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตอนนี้ก็อยู่กันที่สวนเกษตรพอเพียงของบ่าวหนองวัชรกร สร้อยจิตรเนาะพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ขอเรายังสู้ ขอเรายังสู้อุปสรรค ขวากหนามที่ขวางกั้น นี่แหละครับผมพี่น้อง ถือว่าเขางามบรรยากาศ ได้น้ำใส่ถือว่าโอเคเด้อครับผม ต่อยอดครับผมล่อฝนใส่เดี๋ยวไปเบิ่งแปลงผุนต่อแล้วครับผม แปลงกลางบ้านได้สูบน้ำใส่ได้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ เห็นผล งอกเงย ให้ มีผลผลิตให้ได้เห็นกันนะครับเนาะ ม่วงกับเมดหน่วยแล้วล่ะครับ พอดีเก็บหน่วยได้อยู่สองสามหน่วยครับผม ช่วงนี้ไปไสมาไสก็ยากลำบากเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้องกับข้าเฮ็ดทุ่งไร่ทุ่งนากับสวนเกษตรนี่แหละครับผม ไปแล้วก็บ่มีผู้ใดมาส่องมาแย่งให้เลยครับ อันใดถือว่าได้ก็ถือว่าโอเคครับผม สิ่งใดที่ อ่า นี่ครับผมแปลงหนึ่ง ที่บ่าวน้องโละ เขากำลังปรุงครับผม ก็คงสิเป็นวันพรุ่งนี้ครับผมที่มาสูบน้ำใส่ แนมบ่เห็นดอกครับผมเพราะเขามันมันบางๆแนมห่างๆอ่า วังหันนี่กำลังปรับที่ดีๆเจอฝนมาครับผมพี่น้องเอ้ยบ่าวน้องนี่ โคตรเช่งเลยครับผม ปีนี้เห็นเขาบอกว่าฝนมันสิดีแม่นบ่ครับผม อ่ามันเหมือนปรากฏการณ์นี้ก็ โรนาดินโญ โรนาดินยา จากอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เออนะมัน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 อ่า มันปรากฏการณ์นี้ก็ นี่พี่น้องสูบฟ้านี่ออกไป ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเดินเทือละก้าวกินข้าวเทือละค่ำ สิเก่งปานใด กะย่างกะกินข้าวบ่ได้เทือละสองค่ำครับผม กินกินได้อยู่แต่กิน ซ่าๆเทือละหน่อยแม่นบ่ครับ อืม นี่ครับผมบักม่วงที่พ่อน้องเก็บมา สุขได้เล่าจะเท่าอยู่ทุ่งนาในน้ำมีปลาในนามีข้าว ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับผม ข้าว ที่งอกเงยให้ผลผลิตมา ถือว่าโอเคเลยครับผม ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ได้ทดลอง หว่านข้าวอยู่สวนเกษตรพอเพียงบนกระดิ่งขอนะครับเนาะ อ่า อยู่วิตกป่าไผ่ครับผม โละ ล่องน้ำ ออกมาเป็นแปลงนาข้าวอ่า สู่ไผ่ดินมีความอุดมสมบูรณ์ให้น้ำไหลลงไป ให้เขาออกงามครับผม อ่าจะได้ก็ฝากติดตามผลงานบ่าวนองวัชรกร สร้อยจิตรด้วยครับเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม ดอกไม้ ดอกไม้ครับผม ไม่ได้เบ่งบานเพียงชั่วค่ำคืน เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะจงจำก่อนเลยครับผม ต้องใส่เวลาหลายมือครับผมกลัวสิ ให้ ดอกออกผล เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ สิงมีเงินหลายปานใดกินข้าวได้บ่ได้ทีละสองคำเนาะครับเนาะ สิเก่งปานใดก็ย่างบ่ได้ทีละสองก้าวครับผมอ่าครับผมยังฝากติดตามผลงานดูแลสุขภาพทุกผู้ทุกท่านครับพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยกันครับผม วันนี้บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรก็ต้องขอลาพี่แต่เพียงส่ำนี้ครับผม สุขภาพแข็งแรงทุกท่านจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นแรงกำลังใจให้ มีแรง สู่ ต่อไปเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็บ่ทัน ช่วงนี้ก็ ยังฝนพันตกครับผมฝนยังบ่ทันได้ตก น้ำท่าก็บ่ทันอุดมสมบูรณ์ อ่า น้ำท่าก็ยังไม่อุดมสมบูรณ์นะครับ จึงได้กะบ่ลืมครับผมหาอยู่หากินเตรียม ทุกช็อต ช็อตเด็ดไว้เลยครับผม เอ่อมีของงัวของคุ้ยไว้แล้วครับผมอืมเห็นว่าพี่น้อง มีทุกช็อต เพิ่มทุกช็อต ครับผม เอาเอาเอาลำด้วยลำด้วยกันครับผม เดินทางไปไสมาไสกะ สวมหน้ากากใส่แมสทุกผู้ทุกท่านด้วยครับเด้อบ้านน้องก็มีบกม่วงครับผมมาเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บกม่วงเหลือครับผม